โอเคทุกคนนะหลังจากที่ผมได้รับข่าวสารนะทางด้านคอมเมนต์นะบอกมาว่าหลายคนนะครับก็คือจะติดที่ยอดเงินนะครับ460 กว่าบาท 480 กว่าบาท โดยที่ว่า ยอดเงินมันไม่ขึ้นให้ถึง 490 บาทเลยนะครับผมนะซึ่งนะครับก็คือว่าเขา เจอเหตุการณ์ตรงนี้นะครับผมนะคือหลายคนมากนะครับผมก็อ่านคอมเมนต์นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องนี้มาแล้วก็พอทราบแล้วนะครับในส่วนของ เรื่องนี้นะครับว่านะมันก็เท่าที่ผมดูมาแล้วก็ผมคิดตามไปด้วยเนาะเหมือนก็มีการล็อกผลนะก็คือประมาณว่า เรานั้นเปิดหีบสมบัติเท่าไหร่ก็ไม่เจอในส่วนของเงินสีเขียวนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่เจอเงินสีเขียวที่หีบสมบัตินะครับ เราก็จะมีอีกทางหนึ่งที่เราจะหาธนบัตรสีเขียวได้ก็คือบัญชีตัวแทน แต่พอเรามาทำในส่วนของบัญชีตัวแทนในส่วนของระดับที่ 3 จะเข้าในส่วนของระดับที่ 4 หรือเลเวลที่ 3 จะขึ้นเลเวล4นะก็ติดภารกิจตรงนี้ต่อนะครับก็คือจะมีภารกิจเพิ่มให้เราทำต่อนะครับมันก็วนลูปไปต่อนั่นเองนะครับ แล้วก็ มีความคิดเห็นคนหนึ่งนะบอกว่าอาจจะต้องเชิญเพื่อนหรือเปล่านะครับถึงจะสามารถที่จะผ่านในส่วนภารกิจนี้ได้เนาะซึ่งผมก็ต้องบอกโดยตรงเลยว่าผมก็เป็นสายเชิญเพื่อนเหมือนกันก็ยังไม่ผ่านภารกิจนี้เลยนะครับเลยเนาะ แต่ในส่วนของหีบสมบัติตรงนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ โอเคทุกคนนะก็ในส่วนการเล่นเกมก็เหมือนกันทุกคนนะคือเราเล่นเกมไปตอนนี้คือเล่นจนจบด่านก็ไม่มีในส่วนของเงินสีเขียวเหมือนกันนะครับนี่ทุกคนเนาะตรงนี้ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับก็คือเป็นในส่วนของประวัติของคนที่ ถอนล่าสุดน่าจะเป็นประวัติของสัปดาห์นี้หรือเปล่าก็เป็นไปได้เพราะว่าประวัติของผมของล่าสุดของผมก็ไม่มีแล้วตรงนี้นะครับก็คือจะโผล่แค่ของคนอื่นนะครับอันนี้ก็คือของคนอื่นนะครับผมนะ490 บาทหมายความว่านะครับนะตรงนี้นะอาจจะเป็นในส่วนของการ ต้องเชิญเพื่อนหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่เกี่ยวผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวข้องหรือเปล่านะในส่วนของการหาเงินสีเขียวตรงนี้ทุกคนนะหรือเรานะจะรอการเช็คอินอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันเพราะว่าการเช็คอินนั้นเขาก็จะให้ธนบัตรสีเขียวเหมือนกันตรงนี้ทุกคนเนาะก็จะได้มาเหมือนกันเหมือนตรงนี้นะผมกดไปนะครับเดี๋ยวผมต้องทำภารกิจตรงนี้ก่อนนะการเช็คอินนะเราจะเช็คอินได้ก็ต่อเมื่อเรามีคะแนนสีเขียวนะ5คะแนนถึงจะเช็คอินได้นะปั๊บเลยทุกคนนี่ทุกคนได้มา32 บาทเนาะถ้าหากว่าเรานั้นไม่มีในส่วนของนี่คนเพิ่มมาแล้วเนาะเรานั้นเปิดหีบสมบัติแล้วก็ไม่เจอในส่วนของธนบัตรสีเขียวนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ผ่านเนาะก็อาจจะมีโอกาสแค่ตรงนี้อย่างเดียวก็คือการที่เรามาเช็คอินนะซึ่งเช็คอินน่าจะมีธนบัตรสีเขียวก็คือ15 วันต่อ 1 ครั้งนะก็ประมาณ2 สัปดาห์ 1 ครั้งก็1 เดือนก็ 2 ครั้งก็ประมาณถ้าได้ประมาณ32 บาทเลยก็จะประมาณ64 บาทนะครับต่อเดือนตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ ก็ถ้าว่าเป็น สายเชิญเพื่อนนะอันนี้คือผมก็เป็นสายเชิญเพื่อนนะผมก็ ยังเปิดแล้วก็เจออยู่นะในส่วนตรงนี้นะส่วนใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนเหมือนกันนะก็คือมีคนที่เป็นสายเชิญเพื่อนเหมือนกันบอกว่าเปิดมาแล้วก็ไม่เจอในส่วนของธนบัตรสีเขียวอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรตรงนี้นะครับผมนะก็คือต้องบอกตามตรงเลยว่าผมก็รู้เพียงแค่เท่านี้เองนะครับในส่วนของธนบัตรสีเขียวนะครับผมนะแต่ตรงนี้ผมแย้งเลยนะในส่วนของบัญชีตัวแทนว่าต้องเป็นสายเชิญเพื่อนอย่างเดียวนี่ไม่ใช่ทุกคนเนาะอันนี้คือนะครับผมก็สายเชิญเพื่อนก็ยังทำธุรกิจไม่ผ่านเลยทุกคนตรงนี้นะครับและตรงนี้เขาไม่ได้เรียกว่าการถอนเงินสีเขียวตรงนี้คือเป็นการอัปเกรดจากเลเวล3เป็นเลเวล4นะส่วนการถอนเงินสีเขียวนั้นคือไม่มีเงื่อนไขเนาะก็คือว่าถ้าหากว่าเรานั้นมีธนบัตรสีเขียวนะครับจนครบขั้นต่ำอยู่ด้วยกันประมาณ490 บาทหรือ970 บาทหรือ 1,600 บาทนั้นเราสามารถที่จะกดถอนได้ทันทีโดยที่ว่าไม่มีภารกิจเพิ่มเติมนะครับอันนี้คือเขาบอกแบบนี้แล้วก็มันก็ชัดเจนเหมือนกันคือไม่มีภารกิจเพิ่มเติมนะครับผมนะ โอเคนะก็ประมาณนี้เลยทุกคนนะอันนี้คือการหาธนบัตรสีเขียวนะครับเขาบอกว่าหาได้จากการที่เราสำรวจแผนที่อัปเกรดตัว อัปเกรดตัวแทนก็คืออัปเกรดตัวแทนที่ผมบอกเมื่อกี้จากเลเวล3เป็นเลเวล4แล้วก็เคลียร์เลเวลนะครับนี่ทุกคนคือจากการเล่นเกมเนาะแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้รายวันแล้วก็ขอรหัสเชิญเนาะซึ่งการเคลียร์เลเวลหรือการเล่นเกมนั้นตอนนี้ปัจจุบันนะครับเรานั้นเล่นไปก็ไม่มีเงินเขียวแล้วทุกคนนะเดี๋ยวผมจะเล่นนะครับอีกตาหนึ่งให้ดูนะว่าตอนนี้นะครับยังเหมือนเดิมคือเล่นไปก็ไม่มีในส่วนของธนบัตรสีเขียวให้กับเรานะครับ ในส่วนของคะแนนตรงนี้ทุกคนนะก็คือบางคนนะมีคำถามนะว่าคะแนนของการเล่นเกมนั้น มันทำได้ยังไงนะทำยังไงให้ได้คะแนนเยอะผมก็ ไม่สามารถตอบได้เป็นในส่วนของคำพูดได้นะเพราะว่าผมเล่นไปแล้วก็ผมก็เล่นไปแบบนี้แหละนะแล้วก็บางอันคือมันก็ได้คะแนนเยอะบางอันคือถึง 8,000 คะแนนเลยนะแต่ว่าบางอันก็ไม่ถึง 8,000 คะแนนทีนะครับผมนะตรงนี้ก็เลยไม่สามารถตอบได้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเราถึงจะสามารถทำคะแนนได้เยอะเราต้องไปทำการล่า monster ตัวไหนให้ได้เยอะอันนี้ก็ไม่สามารถตอบได้เช่นกันนะผมก็เล่นแบบนี้แหละทุกคนเนาะ แต่ว่านะเท่าที่ผมสังเกตมาอีกเรื่องนึงก็คือว่ามันอาจจะมีการขึ้นอยู่กับในส่วนของ ที่เรียกบอสนะครับผมก็คือนี่ทุกคนบอสเนาะถ้าบอสตัวไหนที่มันมี damage หรือสามารถที่จะทำลายล้างเราได้เยอะที่สุดนะก็อาจจะสามารถที่จะได้รับคะแนนได้สูงมากกว่าบอสที่ว่ามี damage ไม่ค่อยเยอะทุกคน นี่ทุกคนป้าทุกคนอันนี้ได้มาอยู่ที่ 7,000 คะแนนทุกคนเนาะซึ่ง 7,000 คะแนนก็เท่ากับประมาณ 182 โกด้วยกันคะแนนโกตรงนี้ก็สามารถที่นำไป รับได้ที่บัญชีตัวแทนนะครับนี่ก็ได้รับเป็นเหรียญอย่างเดียวทุกคนนะอย่างที่ผมบอกว่าการเคลียร์เลเวลหรือการอัปเกรดเลเวลของการเล่นเกมนั้น ยังไม่สามารถที่จะรับคะแนนสีเขียวได้แล้วนั่นเองนะก็คือรับได้แค่เมื่อก่อนเองนะครับผมตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับส่วนภารกิจรายวันผมก็ย้ำตลอดตั้งแต่ผมเริ่มแนะนำแอปพลิเคชันนี้นะก็คือเริ่มรีวิวตั้งแต่คลิปแรกๆเลยว่าแนะนำว่าให้เราทำภารกิจเนี้ย ภารกิจเหล่านี้ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นภารกิจของการเชิญเพื่อนภารกิจของการดาวน์โหลดแล้วก็เล่นภารกิจเสร็จสิ้นงานโต้ตอบนะภารกิจของการดูวิดีโอ5วิดีโอ เสร็จสิ้นงานโต้ตอบ5ครั้งด้วยกันแล้วก็วิดีโอสะสม10วิดีโอเล่นเกม10ด่านผมแนะนำว่าให้เราทำทั้งหมดนะทำทุกวันทั้งหมดเพราะว่าใช้เวลาไม่มากทีแล้วก็ถ้าเราเป็นสายเชิญเพื่อนด้วยนะเราสามารถที่จะรับ ในส่วนของการ์ดสีฟ้าเอาไว้ในการที่เราจะไปเปิดหีบสมบัติตรงนี้ได้ด้วยนั่นเองนะอันนี้คือเป็นข้อดีมากๆเลยเนาะซึ่งไม่ว่าจะเป็นแอปไหนก็ตามนะครับถ้าหากว่ามีภารกิจอะไรให้เราทำแนะนำให้เราทำทั้งหมดเลยเพราะว่าจะเปิดโอกาสให้เรานั้นได้หาคะแนนแล้วก็สร้างรายได้ได้มากกว่าคนอื่นที่ไม่ได้ทำภารกิจเหล่านี้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็สำหรับการเชิญเพื่อนนั้นก็มาที่คำว่าเชิญนะครับมันก็ทำง่ายมากๆเลยนะครับผมนะก็คือกดคำว่าเชิญเลย แล้วก็ Copy ลิงก์นี้แล้วก็เอารหัสเชิญของเรานะครับไปตรงไหนต่อ ไปที่ที่มีคนนะไปที่ที่มีคนใช้งานอยู่ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับTelegram Line อะไรพวกนี้ที่มีคนเขาใช้งานอยู่ เราไปทำคอนเทนต์ให้กับแพลตฟอร์มเหล่านี้นะ แล้วก็นะครับทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะ ก็ถ้าหากว่าเราไป search นะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็จะมีแหละคนที่มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ นะครับเราก็ไปทำไปนะ แล้วก็เราจะมีโอกาสนะครับ มีโอกาสอะไรเอ่ยมีโอกาสที่จะมีคนสนใจในเรื่องที่เราทำอยู่นะ แต่ถ้าเราไปทักแชทส่วนตัวกับเพื่อนของเราอาจจะมีโอกาสเสียเพื่อนได้เพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการเขารำคาญนะครับตรงนี้คือบางคนไม่ชอบนะก็คือแล้วก็เขารำคาญเรานะอาจจะทำให้เราเสียเพื่อนได้ก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ให้เรานั้นไป ทักแชทเพื่อนเนาะแต่ว่าให้เราไปทำคอนเทนต์จะดีมากกว่านะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็สำหรับใครนะครับ เล่นแอปนี้อยู่นะ biu man เนาะก็สำหรับการถอนเงินนะผมอัปเดตล่าสุดแล้วที่ผมถอนไปล่าสุดก็คือวันที่10กับวันที่13นะนี่ทุกคนนะก็วันที่10นะนี่ทุกคนอันนี้ถอนธนบัตรสีเขียวปกติถอนได้อยู่แล้วก็ ธนบัตรสีเหลืองหรือเหรียญนะก็ยังสามารถถอนได้อยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับไปลุยกันได้เลยนะครับ